สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่ง และก็ท่านผู้ชมที่เคารพ พ้อกันอีกแล้วพี่น้องนะครับ ช่วงนี้อยากค่อนข้างจะว่างแหน่จักหน่อย หน้าร้านก็บ่ได้เบิ่งแล้ว มีคนมาดูแลให้นะครับพี่น้อง มีคนมาดูแลแทนนะครับ ก็มีโอกาสออกมาข้างนอกดูขึ้น แล้วก็ได้ทำคลิปนำเสนอสาระน่ารู้ให้พี่ให้น้องหลายขึ้นนะครับพี่น้องนะครับ คือช่วงนี้ก็พาพี่น้องเฮ็ดเกี่ยวกับน้ำหมักอันนั้น ปุ๋ยหมักอันนี้นะครับ นี่ก็โดยการเอาจุลินทรีย์นั่น จุลินทรีย์นี่ <laughs> นะครับ มื้อนี้นะครับ พ้อกันอีกรอบนี้ก็จะมาตอบคำถามที่พี่น้องเขาถามกันเข้ามานะครับ เกี่ยวกับจุลินทรีย์นะครับพี่น้อง ทั้งที่พี่น้องถามและก็พี่น้องบ่ได้ถาม แต่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่กับน้อง ได้เอามาบอกมากล่าวกัน ในรูปแบบการถามการตอบนะพี่น้องเนาะนะครับ บางอย่างคิดว่าพี่น้องน่าจะถาม พี่น้องคิดจะถาม แต่หากบ่ทันได้ถามก็มีนะครับ เพราะว่าเรื่องจุลินทรีย์นะครับพี่น้อง ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เฮายังสงสัยยังบ่เข้าใจนะครับนะ มื้อนี้มาคุยกันนะครับ เอาแบบบ้านๆ พื้นๆ เฮาเนาะ บ่ต้องไปหมักใส่ บ่ต้องไปปักใส่วิชาการจนเกินเหตุ เดี๋ยวจะบ่เข้าใจนะครับ เอาแบบบ้านๆ เฮานะครับ สำหรับคำถามที่น่าสนใจเกี่ยวกับจุลินทรีย์ ขวัญใจชาวทุ่งคัดมาเด็ดๆ สี่ห้าอย่างนะครับ มาคุยกับพี่กับน้องนะครับ พร้อมกับนั่งอยู่บรรยากาศริมฝั่งน้ำนะครับ ใส่อยู่กระตูบไม้ไผ่เฮาเนี่ยแหละเนาะ รับลมเย็นๆ จักหน่อยนะครับ คุยกันแบบสบายๆ นะครับ ห้าข้อเกี่ยวกับจุลินทรีย์นะครับ ที่พี่น้องถามเข้ามา แล้วก็คิดว่าจะถามนะครับ พี่น้อง อันแรก เพิ่นถามมาว่า อันนี้พี่น้องเฮาถามมานะครับ การหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยนี่นะครับ เฮาจำเป็นต้องเติม EM หรือเติมหัวเชื้ออันใดเข้าไปบ่ ว่าซั่นนะครับ พี่น้องนะครับ อันนี้ก็ตอบเลยว่าไม่ต้องเติมนะครับ ในการหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วย จุดประสงค์ก็คือเฮาอยากได้จุลินทรีย์ที่มีอยู่ในหน่อกล้วย ที่มีอยู่ในฮากกล้วย ที่มีอยู่ในน้ำเลี้ยงของกล้วยนั่นแหละนะครับ พี่น้องนะครับ ฉะนั้นเวลาหมักเฮาจั่งบ่ต้องเติมเชื้ออื่นเข้าไปนะครับ พี่น้อง ให้มันเกิดขึ้นเองอยู่ในลำกล้วยนั่นแหละ ในหน่อกล้วยนั่นแหละนะครับ พี่น้อง เฮาก็จะใส่แค่หน่อกล้วยกับกากน้ำตาลหรือน้ำตาลเท่านี้ก็พอนะครับ แล้วก็ปล่อยไว้ เขาก็จะเกิดของเขาขึ้นเอง อาจจะเกิดฝ้าขาว เกิดฟองอากาศ เกิดหยังก็แสดงว่าในหน่อกล้วยนั่นมีจุลินทรีย์ แล้วก็จุลินทรีย์กำลังขยายตัว จุลินทรีย์กำลังเพิ่มปริมาณขึ้น กำลังมีกิจกรรม หลังจากมันเพิ่มปริมาณขึ้น มันก็จะย่อยวัสดุหมัก หรือย่อยหน่อกล้วยนั่น เป็นทั้งจุลินทรีย์ เป็นทั้งปุ๋ยให้เฮา ฉะนั้นบ่จำเป็นต้องไปเติมหัวเชื้อหยังเข้าไป เพราะว่าเฮาจะได้จุลินทรีย์หน่อกล้วยแบบเต็มๆ แบบบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ 100% นะครับ บ่ต้องเติมนะครับพี่น้องนะครับ ข้อแรกเข้าใจเนาะ หมักจุลินทรีย์หน่อกล้วย ไม่ต้องเติม หรือจุลินทรีย์อื่นคือกัน ถ้าพี่น้องหมักนะครับ ถ้าอยากจะได้จุลินทรีย์จากตรงนั้นโดยตรง ก็บ่จำเป็นต้องไปเติมหัวเชื้อ บ่ต้องไปเติม EM บ่ต้องไปเติมอิหยังเข้าไป เช่น จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับพี่น้อง ก็บ่ต้องเติมนะครับ มีเพียงกากน้ำตาลกับน้ำซาวข้าวจบนะครับ เพราะว่าจุลินทรีย์ขึ้นมาได้ เฮาจึงจะเอิ้นว่าจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวได้สนิทปากว่าเถาะ <laughs> ถ้าไปเติมหัวสั้น หัวเชื้อนั่น หัวเชื้อนี่เข้าไปแล้วไปเอิ้นว่าจุลินทรีย์หน่อกล้วยติ มันก็จั่งใดอยู่ เพราะว่ามันมีหัวเชื้ออื่นไปปนนำ โอเคเนาะ ข้อแรก ข้อที่สองนะครับ จุลินทรีย์ที่ไม่เหมาะที่จะผสมกับจุลินทรีย์อื่น นี่แสดงว่าผู้ถามนี่มีจุลินทรีย์หลายตัวนะครับ จักหน่อกล้วย จักน้ำข้าวหม่า จักฮอร์โมนไข่ จักอีหยังเนี่ย สารพัด จักสังเคราะห์แสงเคราะห์เสง คือใส่เทื่อละโตนี่มันอาจจะบ่ทันการ ค้อนใส่คุเดียวแล้วทื่นรถได้บ่ว่าซั่นนะครับ จุลินทรีย์กลุ่มที่ผสมกันได้นะครับ จะต้องมีที่มาใกล้เคียงกัน หรือมีที่มาคล้ายกัน อย่างเช่น หมักจากกากน้ำตาลก็จะต้องเป็นจุลินทรีย์ที่หมักด้วยกากน้ำตาลด้วยกัน อย่างเช่น จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับพี่น้อง จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว EM นะครับ จะฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนน้ำมะพร้าวหยังก็ตามนะครับ จุลินทรีย์กลุ่มนี้นะครับ รวมกันได้นะครับพี่น้องนะครับ บ่ตีกัน บ่ทำปฏิกิริยากันนะครับ เพราะว่ามีที่มาเหมือนกัน กินคือกันว่าเถาะ เว้าถืกกัน <laughs> แต่มีจุลินทรีย์หนึ่งบ่ควรจะเอาไปผสมกับตัวอื่น นั่นก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เบิ่งจากที่มาของเขาก็คือบ่ได้หมักจากกากน้ำตาล บ่ได้มีกากน้ำตาล บ่ได้มีน้ำตาลเป็นตัวอาหารนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขามักของเน่าๆเหม็นๆ หมักจากไข่มั่งละ หมักจากกุ้งมั่งละ หมักจากเศษเนื้อเศษหยังมั่งละนะครับพี่น้อง ตัวนี้บ่ต้องเอาไปรวมกับหมู่ เพราะว่าถ้าไปรวมกับหมู่นะครับ หมู่มีน้ำตาล มีความเปรี้ยวความหยังอยู่แล้ว ซึ่งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันบ่มักนะครับ มันก็จะตาย หรือประสิทธิภาพของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลดลง ลอยเลย ถ้าเอาไปรวมกับจุลินทรีย์หน่อกล้วย สังเคราะห์แสงลอยเลย <laughs> บ่แม่นจุลินทรีย์หน่อกล้วยจัดการเด้ สภาวะน้ำหมักของจุลินทรีย์หน่อกล้วย มันบ่เอื้อต่อการดำรงชีพของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อาจจะเปรี้ยวจนเกินไป เป็นกรดจนเกินไป หรือมีความหวานจนเกินไปจังซี้นะครับพี่น้องนะครับ ฉะนั้นต้องใส่แต่มันนะครับ ต้องอยู่แต่มันสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ นอกนั้นผสมกันได้นะครับพี่น้อง จาวปลวกเด้ผสมกันได้บ่กับหน่อกล้วย ได้คือกันครับ เพราะว่ากินแป้งกินน้ำตาลคือกันนะครับ ยกเว้นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวเดียวนะครับพี่น้อง ข้อต่อไปนะครับ อยากฮู้ว่าจุลินทรีย์แต่ละชื่อนั่นจัดอยู่ในกลุ่มใดว่าซั่น เช่น จุลินทรีย์หน่อกล้วย จุลินทรีย์น้ำข้าวหม่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์ EM จุลินทรีย์สับปะรด จุลินทรีย์หมากโม จุลินทรีย์หมากแตง <laughs> จัดอยู่ในกลุ่มใด กลุ่มในที่นี้ก็ได้แก่กลุ่มแบคทีเรีย กลุ่มรา แล้วก็กลุ่มแอคติโนไมซีตนะครับพี่น้องนะครับ มีอยู่สามกลุ่มหลักๆ สี่ กลุ่มโปรโตซัวนะครับพี่น้อง ไวรัสบ่ต้องเว้าถึง เพราะว่าไวรัสนี่ ส่วนใหญ่แล้วจะไม่เป็นประโยชน์กับพืช จะไม่เป็นประโยชน์กับสิ่งมีชีวิต ไวรัสส่วนใหญ่จะเป็นตัวนำโรคหลายกว่านะครับ โรคเอดส์ก็เชื้อไวรัสบ่พี่น้องนะครับ โควิดก็เชื้อไวรัสนะครับ โรค <laughs> ไข้หวัดใหญ่ก็เชื้อไวรัส ไข้หวัดน้อยก็เชื้อไวรัส ฉะนั้นไวรัสบ่ต้องไปเอ่ยถึง ที่เอ่ยถึงอยู่นี่ก็คือแบคทีเรีย รา แอคติโนไมซีต และก็โปรโตซัวนะครับ จุลินทรีย์หน่อกล้วยจัดอยู่ในกลุ่มใดนะครับ ภายในจุลินทรีย์หน่อกล้วยอาจจะมีจุลินทรีย์หลายตัวนะครับพี่น้อง อาจจะมีจุลินทรีย์หลายประเภท อาจจะมีทั้งพวกรานะครับ ในการหมักเทื่อแรก พี่น้องจะเห็นฝ้าขาวๆขึ้นเต็มหน้าน้ำ ขึ้นเต็มทั้งหน้านะครับ แสดงว่ากลุ่มนั้นคือกลุ่มรา แล้วก็แอคติโนไมซีต โดนไปโดนไปรากลุ่มนี้หายไป เหลือแต่น้ำเปล่าๆ เหลือแต่น้ำข้นๆกับฟองบุบบักบุบบัก นั่นก็คือกลุ่มแบคทีเรีย ซึ่งมีชื่อว่าบาซิลลัสนะครับพี่น้อง อาจจะเป็นกลุ่มแลคโตบาซิลลัสก็ได้ เพราะว่ามันผลิตกรดเปรี้ยวๆขึ้นมาเด้นะครับ แสดงว่ามีทั้งรา มีทั้งแบคทีเรีย อยู่ในจุลินทรีย์หน่อกล้วย น้ำข้าวหมากก็คือกันนะครับ น้ำซาวข้าวคือกัน มีทั้งรา มีทั้งแบคทีเรีย รานี่จะเกิดก่อน จะเกิดในระยะแรกของการหมักนั่นเองนะครับพี่น้อง <coughs> ส่วนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่เป็นจุลินทรีย์กลุ่มใดบัดนี้ จัดอยู่ในกลุ่มใด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทั้งสีแดงสีเขียวจัดอยู่ในกลุ่มแบคทีเรียนะครับพี่น้อง นะครับ เมื่อคลิปที่แล้วก็เอารูปมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง ขยายจากกล้องจุลทรรศน์กำลังสูง จะเห็นว่าเป็นท่อนไผท่อนมัน ก้อนไผก้อนมันอยู่นะครับ ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจัดอยู่ในกลุ่มแบคทีเรียนะครับพี่น้องนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ที่เฮาเอิ้นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั่น ที่จริงก็สิบ่อยากถืกปานใดดอก ทางที่ดี ทางที่ถืกก็คือ แบคทีเรียสังเคราะห์แสงจะถืกที่สุดนะครับพี่น้องนะครับ แล้วจาวปลวกเนี่ยมีเป็นจัดอยู่ในกลุ่มใด จาวปลวก จาวปลวกเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มรา แล้วก็โปรโตซัวนะครับ กลุ่มราก็คือเชื้อเห็ดนะครับพี่น้อง เจริญเติบโตไปเป็นเห็ด เห็ดปลวก เห็ดโคน ส่วนโปรโตซัวนั่นก็คือจุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่ในลำไส้ของปลวกนะ ปลวกตัวใหญ่นี่แหละนะครับ ซึ่งจะมีคุณสมบัติในการย่อยสลายเนื้อไม้ เวลาพี่น้องหมักปุ๋ยหมักจากแกลบมั่งละ จากขี้เลื่อยมั่งละ ซึ่ง EM จุลินทรีย์ทั่วๆไปย่อยบ่ได้ หรือย่อยบ่ดี แต่ถ้าเจอจุลินทรีย์จากปลวกเข้าไป ยุบอ้วยซ้วยนะครับพี่น้อง เป็นผงอ้วยย้วยเลยนะครับ สังเกตได้จากขอนบางอย่างมันบายเอายังแต่จังขี้เถ้าออเนาะเนาะนะครับ ยังแต่ขี้ฝุ่นออเนาะนะครับ นี่คือกลุ่มจุลินทรีย์ เอิ้นตามจัดอยู่ตามลักษณะตามชื่อที่เขามีนะครับ ราน่ะก็ยังแบ่งไปอีกเด้อพี่น้อง ราก็ยังแบ่งไปอีกเป็นราเส้นใย ราขุยนะครับพี่น้อง กลุ่มไมคอร์ไรซาเนี่ยนะครับ ราขุยไผ่เนี่ย ไตรโคเดอร์มาเนี่ยก็เป็นราคือกันนะครับ จัดอยู่ในกลุ่มรานะครับพี่น้องนะครับ ราเส้นใย ราเนี่ย แล้วก็มีกลุ่มหนึ่งกลุ่มสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนะครับ กลุ่มนี้ก็เป็นจุลินทรีย์คือกัน สามารถตรึงไนโตรเจนได้นะครับพี่น้องนะครับ มันมีหลายกลุ่มเนาะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยที่เฮาใช้อยู่นี่ก็จะมีแบคทีเรียกับราเป็นหลักนะครับพี่น้อง จะมีแบคทีเรียกับราเป็นหลักนะครับ ข้อต่อไปพี่น้องถามมานะครับ การหมักปุ๋ยที่ย่อยสลายยากควรใช้จุลินทรีย์ใดจึงจะเหมาะสม บอกไปว่าคั่นเนาะ ถ้ามีจุลินทรีย์จากปลวกโอเคเลยนะครับ ย่อยสลายยากๆนี่ เช่นหยังแน่ล่ะ ฟางข้าวก็ย่อยสลายยาก แกลบก็ย่อยสลายยาก ขี้เลื่อยนี่แฮ่งปราบเซียนเลยนะ ต้องเจอเจ้าปลวกซุมนี้นะครับ อันสุดท้ายนะครับ จุลินทรีย์ครอบจักรวาลมีอยู่บ่ชาวทุ่งว่าซั่น ครอบจักรวาลหมายความว่าใด มีตัวเดียวนี่จบเลย เทิงย่อย เทิงสร้างธาตุอาหารพืช เทิงฆ่าเชื้อโรคนั่นไง <laughs> นะครับ จริงๆมันก็บ่มีหรอกครับพี่น้อง จุลินทรีย์นะครับ บางชนิดก็มีคุณสมบัติหลายอย่าง เช่น ย่อยสลายนี่เป็นคุณสมบัติหลักของทุกจุลินทรีย์นะครับ ในการย่อยสลายนี่ครับ ส่วนคุณสมบัติอื่นๆ เช่น การตรึงไนโตรเจนนี่ก็จะเป็นจุลินทรีย์เฉพาะกลุ่ม อย่างเช่น แบคทีเรียสังเคราะห์แสงมั่งละนะครับ ไรโซเบียมมั่งละนะครับ แล้วก็สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินที่อยู่ในแหนแดง กลุ่มนี้มีคุณสมบัติในการตรึงไนโตรเจนในอากาศมาเก็บไว้ในเซลล์ของมันนะครับพี่น้อง ซึ่งจุลินทรีย์อื่นเฮ็ดบ่ได้ <laughs> นะครับ แล้วก็บางชนิดนะครับ มีคุณสมบัติในการป้องกันและกำจัดเชื้อราที่เป็นสาเหตุโรคพืช เช่นที่เฮาฮู้จักกันดีก็พวกบิวเวอเรีย เมทาไลเซียมนะครับพี่น้อง อันนี้บ่ค่อยเห็นเกษตรกรใช้พอปานใด แต่ที่เกษตรกรใช้แล้วก็ได้ผลดีมันนั่นก็คือ ไตรโคเดอร์มา ราเขียวนะครับพี่น้อง ราเขียวนะครับ มันจะเป็นศัตรูกับราที่เป็นสาเหตุโรคพืช แต่ก็มีราที่บ่แม่นโรคพืช ก็ไตรโคเดอร์มาก็กินได้คือกันเด้ บ่แม่นมันกินแต่ราโรคพืชเด้ อย่างเช่น ราที่เป็นเชื้อของเห็ดเนี่ย เส้นใยของเห็ดเนี่ยนะครับ โรงเพาะเห็ดหรือกระเพาะเพาะเห็ดอยู่เนี่ย ถ้ามีไตรโคเดอร์มาขึ้นนำนี่ โรงเพาะเห็ดนั่นเจ๊งเลย โอ้ ขิวแม่ใหญ่นี่เด้ เว้าบ่ฟัง เว้าบ่ม่วนเลย เพาะเห็ดอยู่ดีๆ ไตรโคเดอร์มาหว่านเข้าไปแล้วเจ๊งทันที <laughs> แต่อย่าไปเฮ็ดเนาะ <laughs> นะครับ ไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อราที่กินราอื่นเป็นอาหารนะครับพี่น้องนะครับ ส่วนจะครอบจักรวาลก็คือเทิงดึงธาตุอาหาร เทิงต้านเชื้อโรค เทิงย่อย เทิงอีหยังนี่ คิดว่าบ่มีนะครับ ถ้ามีก็คงจะแนะนำตัวเดียวโดดๆไปแล้ว บ่ต้องมาหมักหน่อกล้วยให้เปลืองหน่อกล้วย บ่ต้องมาหมักน้ำข้าวหม่า บ่ต้องมาหมักสังเคราะห์แสงให้เปลืองไข่เด้อ ดึงตัวเดียวโดดๆไปเลย มันบ่มีนะครับ มันก็คล้ายๆกับคนคนเดียวนั่นแหละ สิเก่งไปเบิดทุกอย่างก็บ่ได้ ชาวทุ่งเก่งเว้า แต่ว่าให้ไปขุดหั่นแบกนี่เนี่ยบ่ได้เรื่อง แต่ว่าเฒ่านี้โอ้ยเฮ็ดงานเก่งแบกหามเก่งแต่ว่าให้เว้ากับพี่กับน้องเว้าบ่เป็นว่านะครับ มันก็มีดีในตัวของไผของมันนะครับ มีเด่นมีความสามารถเฉพาะของไผของมันนะครับพี่น้องจุลินทรีย์ก็คือกันนะครับฉะนั้นจึงมีการแนะนำให้เอาจุลินทรีย์หลายๆตัวมาใส่นะครับ เพื่อดึงเอาคุณสมบัติเด่นๆของแต่ละตัวมาสร้างประโยชน์ให้เรานั่นเองนะครับอ่ะ เรียบร้อยเนาะสำหรับการตอบคำถามเกี่ยวกับจุลินทรีย์นะครับถ้าพี่น้องมีปัญหาอื่น นอกเหนือไปจากที่ชาวทุ่งเสนอมานี่ก็ ทักทายเข้ามาได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับจะไปค้นคว้ามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ บ่แม่นว่าชาวทุ่งฮู้บ่ทุกอย่างได้บางอย่างก็ต้องอาศัยการค้นคว้ามาฝาก อย่างเช่น เจอคำถามแบบใหม่ๆจังซี่นะครับ ซึ่งชาวทุ่งก็มืดตึ๊บเพื่อนก็จำเป็นต้องค้นคว้าสอบถามผู้เพิ่นรู้ หาแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ มาฝากพี่ฝากน้องเนาะนะครับเอาสำหรับคลิปนี้คงจะพ้อพี่พ้อน้องเพียงแค่นี้สักก่อนบัดนี้นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่ง สวัสดีครับผม